บ้านกวบ เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ ตั้งอยู่ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีประชากรประมาณ สี่ร้อย คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวน แต่มีส่วนหนึ่งที่ประกอบอาชีพเป็นกิจการของตัวเอง ดังเช่น โรงงานทำเส้นขนมจีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพามาชมขั้นตอนและวิธีการทำเส้นขนมจีนนะคะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นเส้นขนมจีนนั้นเนี่ยเขามีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือแป้งนะคะ ซึ่งทำสั่งตรงมาจากพะเยาทำจากข้าวนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงงานทำเส้นขนมจีนกันแล้วนะคะ
จากการสัมภาษณ์นะคะทำให้ทราบว่ามีอุปกรณ์และขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ นี่ก็คือแป้งนะคะ ซึ่งทำมาจากข้าว นี่เป็นเตาค่ะ นี่ก็เป็นหม้อต้มค่ะ นี่เป็นเครื่องตีแป้งค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในของเครื่องตีแป้งค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องตีเส้นค่ะ นี่ก็คือตะกร้าค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะนำแป้งเนี่ยมาต้มในหม้อต้มแป้งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะ แล้วพอต้มเสร็จนะคะ ก็จะนำแป้งเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วมาแกะออกจากถุงนะคะ แล้วก็ลงในเครื่องตีแป้งค่ะ เพื่อตีแป้งให้แตกออกจากกันนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อแป้งแตกตัวกันแล้วนะคะ ก็จะนำน้ำเนี่ยมาเติมนะคะ เพื่อให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนอีกครั้งค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อแป้งจับตัวกันเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำแป้งออกมาพักไว้ที่กระมังพักแป้งนะคะ ก็จะอยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะนำลงเครื่องตีเส้นค่ะ แล้วก็ลงในหม้อต้มนะคะ ที่อุณหภูมิสูงร้อยองศาเซลเซียสค่ะ และเมื่อได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำกระชอนเนี่ยมาตักเส้นขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำไปล้างน้ำค่ะ สักประมาณ สองสาม น้ำนะคะ ค่ะ และในระหว่างการล้างนะคะ ก็จะมีการชักเส้นตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะทำให้เส้นเนี่ยไม่ติดตัวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะนำเส้นขนมจีนเนี่ยลงไปในตะกร้านะคะ จากนั้นก็นำมาพักนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็นำมาแพ็คใส่ถุงนะคะ ออกจำหน่ายค่ะ
เพลงใส่ดีไหม ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องตีแป้งของสมัยเมื่อก่อนนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นเครื่องตีแป้งของสมัยปัจจุบันซึ่งมีความสะดวกกว่า นี่ก็เป็นเครื่องตีเส้นของสมัยเมื่อก่อนค่ะ แล้วตอนนี้พัฒนามาเป็นเครื่องตีเส้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งใช้ไฟฟ้าค่ะ ค่ะจากการสัมภาษณ์ทั้งหมดนี้ค่ะก็ทำให้ทราบว่า มีวิธีการขั้นตอนการทำขนมจีนยังไงนะคะ ซึ่งขนมจีนก็มีประโยชน์ต่อเรามากนะคะ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ในการรับประทานอาหารค่ะ ดังเช่นทำขนมจีนกับส้มตำหรือว่านำไปทานกับน้ำเงี้ยวหรือว่าน้ำยาเป็นต้นค่ะ